นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้ครับ ครับ ตัวใหญ่ๆ เลยครับ นี่ครับ มือบ่าวจักรครับพี่น้อง กับตัวนี้ครับ โอ้ย บักใหญ่เลยครับ เต็มปากเต็มคำแน่นอนครับพี่น้องครับเนี่ย หอยตัวนี้ครับ กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็พบกับบ่าวจักรมูมมาม บ่าวจักรมูมมามก็มีเมนูมานำเสนอครับ เป็นเมนู หอยแครงลวกราดน้ำจิ้มซีฟู้ดครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมากับเมนูทะเลครับพี่น้อง ไปทะเลครับ อันนี้บ่าวจักรไปตลาดสะพานปลามาครับ ไปได้หอยแครงยักษ์มาครับพี่น้อง ยักษ์ส่ำใดครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ อันนี้คือขนาดมือบ่าวจักรครับพี่น้อง อันนี้คือความใหญ่ครับ อันนี้ไปพ้อมาครับ ต้องการไปหาหอยยักษ์อยู่ตลาดสะพานปลา ก็ได้มาครับ อันนี้ได้มากิโลกรัมละ 250 พี่น้อง นี่ครับ เป็นหอยแครงยักษ์ครับ เอามาเฮ็ดคลิปนี่ครับ มันค่อยอลังการครับพี่น้อง วันนี้ไปเฮ็ดคลิปมันต้องอลังการครับ เดี๋ยวพี่น้องว่ามัน อุ้ย เฮ็ดเอาเจาะแอะแจ๊ะว่าได้เด้อครับพี่น้อง นี่ครับ หอยแครงใหญ่ครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาครับ นี่ครับ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ ก็สิมีวิธีการเฮ็ดอยู่ต้นคลิปพี่น้อง สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจวิธีการเฮ็ดก็สิมีวิธีการเฮ็ดตามสูตรของเจ๊นั่นครับ คงคอนเซปต์ครับ คุณภาพเต็มครก ผงชูรสเต็มช้อนแน่นอนครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องท่านใดคิดอยากเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ด ถ้าเฮ็ดบ่เป็นก็เฮ็ดตามต้นคลิป ตามสูตรเจ๊นั่นเลยครับพี่น้อง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับพี่น้อง มาเริ่มกันเลยครับ มาครับพี่น้อง มื้อนี้คำแรกครับ บ่าวจักรขอประเดิมเลยครับ นี่ครับ หอยตัวใหญ่ๆ แล้วพี่น้องครับ นี่ครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด พี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็เฮ็ดเองครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย เผ็ดจัดจ้าน รับประกันแน่นอนครับพี่น้อง ขออนุญาตยกซดนะครับพี่น้อง หวานเจี๊ยบพี่น้อง อันนี้เป็นสะเดาหวานพี่น้อง หวานขนาดเลยครับ หวาน <laughs> หวานเบิดแล้วครับพี่น้อง บ่เหลือความแซ่บเลยครับ ผักกะเดา <laughs> บ่เป็นหยังครับ อันนี้ขม ขมเป็นยาครับพี่น้อง อันนี้บ่าวจักรก็เริ่มอายุหลายแก่โตแล้วครับ ตอนนี้ก็ติดขมพี่น้อง มาครับพี่น้อง มาต่อครับ วันนี้บ่าวจักรมาช่วงเวลาค่อนข้างจะค่ำนะครับ แสงสีอาจจะเพี้ยนแน่นะครับ ต้องขออภัยด้วยครับพี่น้อง เฮ็ดน้ำจิ้มก็จะแล้วกันเกือบ 6 โมงแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ 5 โมงครึ่งแล้วครับพี่น้อง ต้องฟ้าวกินครับพี่น้อง มาต่อครับพี่น้อง จังหวะนี้เบรกไว้บ่อยู่แล้วครับ น้ำจิ้มเผ็ดๆ พอดีพี่น้อง โอ้ย จัดจ้านขนาดเลย เจ๊ดันเพิ่นจัดให้ครับ คลิปนี้บ่าวจักก็สิบ่เน้นผักปานใดเด้อครับพี่น้อง เน้นๆ ซดครับ โอ้ หวานอีหลีครับพี่น้อง กินกับใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดสิหอยมาก ได้มากก็สดๆ ครับพี่น้อง ไปซื้ออยู่ตลาดสะพานปลานี่มันสดครับ ก็สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ ที่ยังบ่ได้กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องของเจ๊าะแจ๊ะ Channel ก็ฝากพี่น้องกดไปให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไปให้บ่าวจักด้วยครับ เวลาบ่าวจักลงคลิปพี่น้องจะบ่พลาดความแซ่บไปพร้อมกับบ่าวจักครับพี่น้อง คือจากคลิปนี้ครับพี่น้อง หอยแครงลวกราดน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ บ่าวจักกินออกค่อนข้างจะจัดจ้านนะครับพี่น้อง ปกติพี่น้องกินเนี่ย ผมบ่รู้ว่าพี่น้องกินคือแบบบ่าวจักหรือเปล่านะครับพี่น้อง อันนี้บ่าวจักบ่ได้จิ้มนะครับ บ่าวจักราดแล้วก็ให้มันเยิ้มๆ แล้วก็ซดเบิดทั้งน้ำมันเลยครับพี่น้อง บ่าวจักไปเห็นแล้ว บ่าวจักสะออนแฮง โอ้ พี่น้อง หอยตัวใหญ่คักอีหลีนะครับ ครับ ตัวบักเอฟเลยครับ พี่น้อง สะออนนัก เวลากินมันต้องฮอดพี่น้อง เฮ็ดน้ำจิ้มเฮาก็อย่าหวงเครื่องครับพี่น้อง ถ้าเฮามักเผ็ดก็เฮ็ดเผ็ดๆเลยครับ ผู้ใดมักเปรี้ยวก็ใส่บักนาวหลายๆเลยครับพี่น้อง อย่าไปเสียดายครับพี่น้อง เฮากินแล้วมันแซ่บนะครับ มันค่อยว่าฮอดครับพี่น้อง เบรกบ่อยู่พี่น้อง ขอซดรัวๆเลยครับพี่น้อง แฮ่งกินแฮ่งหวานกับหอยครับ ไว้นี่ครับ เลือดแดงๆนะครับ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บครับ นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้ครับ ครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับ มือบ่าวจักรครับพี่น้อง กับตัวนี้ครับ โอ้ย บักใหญ่เลยครับ เต็มปากเต็มคำแน่นอนครับพี่น้องครับเนี่ย หอยตัวนี้ครับ ตอนนี้น้ำจิ้มบ่าวจักร <laughs> ตอนนี้บ่าวจักรก็เริ่มเผ็ดแล้วครับพี่น้อง อานุภาพน้ำจิ้มเจ๊ดันครับ ความจัดจ้านมันออกฤทธิ์แล้วครับพี่น้อง เผ็ดสะใจครับ ให้กับฮ้องกับไห้แล้วครับ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องเอ้ย จัดจ้านอีหลีครับ น้ำจิ้ม ครับพี่น้อง สามตัวสุดท้าย สี่ตัวสุดท้ายครับ ตัวบักเอฟนะครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง สองตัวสุดท้ายครับวันนี้ นี่ครับ เยิ้มๆ เลยครับ สองตัวสุดท้ายพี่น้อง ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องครับที่รับชมคลิปบ่าวจักรจนฮอดท้ายคลิปครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เดินทางจนฮอดคำสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง สำหรับคลิปลวกหอยแครงราดน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ครับ เอาไว้เจอกัน EP หน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ